สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสุวิมล แสงโสภา รหัสนักศึกษา หกเจ็ดสองหนึ่งหนึ่งหกศูนย์ศูนย์หนึ่งหก เลขที่ ยี่สิบห้า ค่ะ วันนี้จะมาอ่านหลักสูตรระดับท้องถิ่น พศสองพันห้าร้อยหกสิบสอง ฉบับปรับปรุง พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาจันทบุรีเขตหนึ่ง ต่อมานะคะ ประกาศสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาจันทบุรีเขตหนึ่ง เรื่องการเรื่องการให้ใช้กรอบหลักสูตรระดับท้องถิ่นสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาระดับประถมศึกษาจันทบุรีเขตหนึ่ง ตามที่กระทรวงศึกษาธิการได้ประกาศ ได้ประกาศใช้หลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด โดยมีจุดมุ่งหมายและมาตรฐานในการเรียนรู้เป็นเป้าหมาย และกรอบทิศทางในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนให้เป็นคนดี มีปัญญา มีคุณภาพชีวิตที่ดี และมีความสามารถในการแข่งขันเวทีระดับโลก พร้อมทั้งปรับกระบวนการพัฒนาหลักสูตรให้มีความสอดคล้องกับเจตนารมณ์แห่งพระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติ พศสองห้า สองพันห้าร้อยสิบสอง และที่แก้ไขเพิ่มเติมฉบับที่สอง พศสองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ซึ่งมุ่งเน้นกระจายอำนาจทางการศึกษาให้สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาและสถานศึกษาได้มีบทบาทและมีส่วนร่วมในการพัฒนาหลักสูตรให้สอดคล้องกับสภาพแวดล้อมและความต้องการท้องถิ่น ให้เป็นไปตามแผนการศึกษาชาติ พศสองพันห้าร้อยหกสิบ ถึง พศสองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเก้า สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาจันทบุรีเขตหนึ่ง จึงปรับปรุงกรอบหลักสูตรระดับท้องถิ่นให้ไปให้เป็นไปตามที่กระทรวงศึกษาธิการและสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานกำหนด เพื่อให้เป็นกรอบในการสร้างหลักสูตรสถานศึกษาที่สอดคล้องและสนองความต้องการของท้องถิ่น ทั้งนี้เพื่อปลูกฝังให้ผู้เรียนมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับท้องถิ่น เกิดความรักผูกพัน มีเจตคติที่ดีและภูมิใจในถิ่นกำเนิดของตน นำสิ่งที่ดีงามที่มีในท้องถิ่นมาใช้ในพัฒนาคุณภาพชีวิตของตนเอง สังคม และดำและดำรงชีวิตอยู่ร่วมกันในสังคมอย่างมีความสุข ทั้งนี้เพื่อให้กรอบหลักสูตรระดับท้องถิ่นของสำนักสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาจันทบุรีเขตหนึ่งเกิดประโยชน์ต่อสถานศึกษาและผู้เรียน จึงประกาศใช้กรอบหลักสูตรระดับท้องถิ่นสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาจันทบุรีเขตหนึ่งตั้งแต่ปี สองห้าหกห้า เป็นต้นไป ประกาศ ณ วันที่ ยี่สิบ ธันวาคม พศสองพันห้าร้อย หกสิบห้า คำนำนะคะ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาจันทบุรีเขตหนึ่ง ได้ขับเคลื่อนหลักสูตรระดับท้องถิ่นโดยกำหนดโดยการกำหนดเป้าหมายจุดเน้นเพื่อพัฒนาผู้เรียนในระดับท้องถิ่นเพื่อพัฒนาสาระการเรียนรู้ท้องถิ่น เพื่อเผยแพร่ให้สถานศึกษานำไปใช้ในการจัดทำหลักสูตรสถานศึกษาและดำเนินการประเมินคุณภาพผู้เรียนในระดับท้องถิ่น และเพื่อการตรวจสอบคุณภาพผู้เรียนโดยรวมตามหลักสูตรและจุดเน้นในระดับท้องถิ่น รวมทั้งการวิจัยพัฒนาหลักสูตรบุคลากรส่งเสริมสนับสนุนติดตามผลประเมินผลวิเคราะห์และรายงานผลคุณภาพของผู้เรียน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาจันทบุรีเขตหนึ่งจึงได้ทำกรอบหลักสูตรระดับท้องถิ่นและดำเนินการจัดทำกรอบหลักสูตรระดับท้องถิ่น โดยดำเนินการจัดทำตามขั้นตอนและกระบวนการที่กระทรวงศึกษาธิการกำหนด จึงหวังว่าสถานสถานศึกษาในสังกัดจะได้นำสาระการเรียนรู้ท้องถิ่นตามกรอบหลักสูตรระดับท้องถิ่นไปใช้ประกอบการจัดทำหลักสูตรสถานศึกษาต่อไป ต่อมานะคะจะเป็นหน้าสารบัญค่ะ ก็จะมีประกาศสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาจันทบุรีเขตหนึ่งคำนำสารบัญ ส่วนที่หนึ่งบทนำนะคะ ก็จะประกอบด้วยความเป็นมา การจัดทำกรอบหลักสูตรระดับท้องถิ่น องค์ประกอบหลักสูตรระดับท้องถิ่นที่มาของกรอบหลักสูตรระดับท้องถิ่นค่ะ ส่วนที่สองเป้าหมายจุดเน้นกรอบหลักสูตรระดับท้องถิ่นจะมีวิสัยทัศน์ หลักการเป้าหมายนิยามค่ะ ส่วนที่สามนะคะ กรอบสาระการเรียนรู้ระดับท้องถิ่นจะมีสาระการเรียนรู้ท้องถิ่นค่ะ ส่วนที่สี่การประเมินคุณภาพผู้เรียนและการประเมินการประเมินคุณภาพผู้เรียนระดับท้องถิ่นจะมีแนวทางการวัดประเมินผล รูปแบบการประเมินคุณภาพผู้เรียน แนวทางการวัดและประเมินผลคุณภาพผู้เรียนระดับท้องถิ่น ส่วนที่ห้านะคะก็จะมีการนำกรอบหลักสูตรระดับท้องถิ่นไปใช้ การบริหารจัดการหลักสูตรระดับท้องถิ่น แนวทางการนำกรอบหลักสูตรระดับท้องถิ่นไปใช้ แล้วก็มีบรรณานุกรมคณะผู้จัดทำค่ะ ต่อมานะคะจะเป็นส่วนที่หนึ่งบทนำค่ะ ความเป็นมา หลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐานพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด จัดทำขึ้นสำหรับสถานศึกษาได้นำไปใช้เป็นกรอบและทิศทางในการจัดทำหลักสูตรสถานศึกษา และจัดทำการเรียนการสอนเพื่อพัฒนาผู้เรียนในในระดับในระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานให้มีคุณภาพ ด้านความรู้และทักษะที่จำเป็นสำหรับการดำรงชีวิตในสังคมที่กำลังเปลี่ยนแปลง และแสวงหาความรู้เพื่อพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่องตลอดชีวิต โดยมีมาตรฐานการเรียนรู้และตัวชี้วัดที่กำหนดไว้เป็นเป้าหมายสำคัญ ในการพัฒนาผู้เรียนที่จะช่วยทำให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องในทุกระดับเห็นผลคาดหวังที่ต้องการในการพัฒนาการเรียนรู้ของผู้เรียนที่ชัดเจนตลอดแนว ซึ่งจะสามารถช่วยในหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ในระดับท้องถิ่นและสถานศึกษารวมกันพัฒนาหลักสูตรได้อย่างมั่นใจ ทำให้การทำหลักสูตรในระดับสถานศึกษามีคุณภาพและมีความเอกภาพยิ่งขึ้น อีกทั้งยังช่วยให้เกิดความชัดเจนเรื่องการวัดและประเมินผลการเรียนรู้ จะช่วยแก้ปัญหาการเทียบโอนระหว่างการศึกษา ดังนั้นในการพัฒนาหลักสูตรในทุกระดับตั้งแต่ระดับชาติจนถึงระดับสถานศึกษา จะต้องสะท้อนคุณภาพตามมาตรฐานการเรียนรู้และตัวชี้วัดที่กำหนดไว้ในหลักสูตรแกนกลางสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน รวมทั้งเป็นกรอบทิศทางในการจัดทำการศึกษาทุกรูปแบบและครอบคลุมผู้เรียนทุกกลุ่มเป้าหมายในระดับการการศึกษาขั้นพื้นฐาน จุดเน้นของกระทรวงศึกษาธิการในการพัฒนาเยาวชนสู่ศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ในหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด การบริหารจัดการทำหลักสูตรในยุคปัจจุบัน ซึ่งมีการกระจายอำนาจสู่ท้องถิ่นและสถานศึกษาให้มีส่วนร่วมคิด ร่วมตัดสินใจในการพัฒนาหลักสูตรของตนเองครอบคลุมหลายมิติ เกี่ยวข้องกับบุคคลหลายฝ่ายในท้องถิ่นและต้องอาศัยองค์ประกอบปัจจัยเกื้อหนุนต่างๆมากมาย เพื่อการปรับปรุงพัฒนาการเรียนการสอนให้ได้ผลดีและมีประสิทธิภาพสูงสุด ต่อมานะคะ ปัจจุบันกรอบเป้าหมายจุดเน้นที่กำหนดสาระการเรียนรู้ท้องถิ่นท้องถิ่น ต้องมุ่งเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ บนพื้นฐานความเชื่อว่าทุกคนสามารถเรียนรู้และพัฒนาได้เต็มศักยภาพ ผู้เรียนมีโอกาสเรียนรู้เรื่องราวของชุมชนท้องถิ่น ซึ่งเป็นสภาพแวดล้อมในชีวิตจริงของตนที่ทำให้เกิดความตระหนักเห็นคุณค่า สำนึกรัก ผูกพันกับท้องถิ่น มีความภูมิใจในบรรพบุรุษ ถิ่นฐานกำบ้านถิ่นฐานบ้านเกิด เป็นสมาชิกที่ดีของชุมชนตลอดจนแก้สามารถแก้ไขปัญหาพัฒนาชีวิตอาชีพ ครอบครัวและสังคมของตนเองได้ได้ตามควรแก่ฐานะ และเป็นบุคคลที่มีความรอบรู้เกี่ยวกับท้องถิ่นในแง่มุมต่างๆ ทางด้านเศรษฐกิจสังคมวัฒนธรรมและอื่นๆอย่างชัดเจน ด้วยเหตุนี้กรอบหลักสูตรระดับท้องถิ่นจึงถือเป็นหนึ่งหนึ่งในกลไกที่สำคัญที่จะตอบโต้นโยบายพระราชบัญญัติทางการศึกษากฎหมายและรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยที่เกี่ยวข้องกับการจัดการศึกษาคือ หนึ่ง รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบ มาตรา แปดสิบเอ็ด ระบุไว้ว่ารัฐต้องจัดการศึกษาอบรมและสนับสนุนให้เอกชน จัดการศึกษาอบรมให้เกิดความรู้คู่คุณธรรมจัดให้มีกฎหมายเกี่ยวกับการศึกษาแห่งชาติ ปรับปรุงการศึกษาให้สอดคล้องกับความเปลี่ยนแปลงทางเศรษฐกิจและสังคม สร้างเสริมความรู้และปลูกฝังจิตสำนึกที่ถูกต้อง สอง พระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสอง และที่แก้ไขฉบับที่สอง พศ สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า มาตราที่เจ็ด ระบุว่า กระบวนการการเรียนรู้ต้องมุ่งปลูกฝังจิตสำจิตสำนึกที่ถูกต้องเกี่ยวกับการเมืองการปกครองในระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข รู้รักษาและส่งเสริมสิทธิหน้าที่เสรีภาพและความเคารพกฎหมายความเสมอภาค และศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ มีความภูมิใจในมีความภูมิใจความเป็นไทยที่รู้จักรักษาผลประโยชน์ส่วนรวมของประเทศชาติ รวมทั้งส่งเสริมศาสนาศิลปวัฒนธรรมของชาติกีฬา ภูมิปัญญาท้องถิ่น ภูมิปัญญาไทย และความรู้อันเป็นสากลตลอดจนอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม สาม มาตรา ยี่สิบเจ็ด ให้คณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานกำหนดหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นขั้นพื้นฐานเพื่อความเป็นไทย ความเป็นพลเมืองที่ดีของชาติ การดำรงชีวิต และการประกอบอาชีพตลอดจนเพื่อการศึกษาต่อให้สถานศึกษาขั้นพื้นฐาน มีหน้าที่จัดทำสาระของหลักสูตรในส่วนในส่วนที่เกี่ยวข้องกับสภาพปัญหาในชุมชนและสังคม ภูมิปัญญาท้องถิ่น มาตราที่ สามสิบเก้า ให้กระทรวงกระจายอำนาจการบริหารและการการจัดการศึกษาทางด้านวิชาการงบประมาณการบริหารงานบุคคลการบริหารงานทั่วไป ไปยังคณะกรรมการสำนักงานการเขตพื้นที่การศึกษาและสถานศึกษาในเขตพื้นที่การศึกษาโดยตรง ห้า พระราชบัญญัติระเบียบบริหารราชการกระทรวงศึกษาธิการ พศ สองพันห้าร้อยสี่สิบหก มาตรา สามสิบห้า ระบุไว้ว่า สถานศึกษาที่จะศึกษาศึกษาขั้นพื้นฐานเฉพาะที่เป็นโรงเรียนมีฐานะเป็นนิติบุคคลในมาตราที่ สามสิบเจ็ด ให้มีสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาเพื่อทำหน้าที่ในการดำเนินการเป็นอำนาจหน้าที่ของคณะกรรมการ และให้มีอำนาจหน้าที่เกี่ยวกับการศึกษาตามที่กำหนดไว้ในกฎหมายนี้หรือกฎหมายอื่นหรือมีอำนาจอื่นดังนี้ หนึ่ง อำนาจหน้าที่ในการบริหารการศึกษาและ สอง อำนาจหน้าที่ในการพัฒนางานวิชาการ ต่อมานะคะ การจัดทำกรอบหลักสูตรระดับท้องถิ่น เขตพื้นที่การศึกษามีบทบาทสำคัญในการพัฒนาหลักสูตรในส่วนที่สอดคล้องกับสภาพความต้องการของท้องถิ่น และมีการกำหนดเนื้อหาของสาระการเรียนรู้ท้องถิ่น เพื่อให้สถานศึกษานำไปจัดประสบการณ์ให้ผู้เรียนได้เรียนรู้ในท้องถิ่นของตนเอง ทั้งในความสำคัญประวัติความเป็นมาสภาพภูมิประเทศภูมิภูมิอากาศสภาพเศรษฐกิจ สังคมการดำรงชีวิตการประกอบอาชีพศิลปวัฒนธรรมประเพณีภูมิปัญญาและอื่นๆ ตลอดจนสภาพปัญหาในสังคมในสังคมและสังคมนั้นๆ อันจะทำให้ผู้เรียนเกิดความรักผูกพันกับท้องถิ่นมีความภาคภูมิใจในบ้านเกิดเมืองนอนซึ่งเป็นประโยชน์ของซึ่งเป็นท้องถิ่นของตน ขั้นตอนการดำเนินงานของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษานะคะ ก็คือ หนึ่ง แต่งตั้งคณะกรรมการคณะแต่งตั้งคณะกรรมการคณะทำงานคณะกรรมการชุดชุดนี้ สอง วิเคราะห์สังเคราะห์ข้อมูลจากเอกสารและแหล่งข้อมูลต่างๆ สาม ดำเนินการจัดทำกรอบระบบการทำกรอบหลักสูตรท้องถิ่น สี่ รับฟังความคิดเห็นจากผู้เกี่ยวข้องอาทิ ผู้ครูผู้สอนผู้ปกครอง ห้า เสนอคณะกรรมการเขตพื้นที่การศึกษาคณะกรรมการระดับเขตระดับท้องถิ่นเพื่อให้ความเห็นชอบ แล้วก็ต่อมานะคะ องค์ประกอบสำคัญของหลักสูตรระดับท้องถิ่นนะคะ ก็จะมี หนึ่ง เป้าหมายจุดเน้น สอง นะคะ ก็จะเป็นสาระการเรียนรู้ท้องถิ่นค่ะ ต่อมาที่มาของหลักสูตร ต่อมาคือที่มาของกรอบหลักสูตรระดับท้องถิ่นนะคะ กรอบหลักกรอบสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาจันทบุรีเขตหนึ่งท้องถิ่นเนี่ยหมายถึงบริเวณสถานที่รวมทั้งสภาพแวดล้อมและสังคมวัฒนธรรมที่นักเรียนส่วนมากคุ้นเคยที่มีขอบเขตทั้งหมู่บ้านตำบลอำเภอจังหวัดและภูมิภาคท้องถิ่นค่ะ ต่อมานะคะ กรอบหลักสูตรท้องถิ่นหมายถึง ขอบข่ายเนื้อหาเรียนรู้ที่สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาจันทบุรีเขตหนึ่งวิเคราะห์และกำหนดขึ้น เพื่อให้เพื่อให้สถานศึกษาใช้เป็นแนวทางในการผู้เรียนตามความพร้อมโดยมีจุดประสงค์อย่างนี้ค่ะ ก็คือ หนึ่ง เพื่อให้โอกาสได้เรียนรู้ของชุมชนท้องถิ่น ทึ่งซึ่งเป็นสภาพแวดล้อมในชีวิตจริงของตนเอง สอง เพื่อให้ความผูกพันกับท้องถิ่น สาม เพื่อให้เกิดความภาคภูมิใจในบ้านเกิดเมืองนอน สี่ เพื่อให้สามารถแก้ปัญหาพัฒนาการพัฒนาอาชีพครอบครัวและสังคมของตนเอง ในส่วนที่สองนะคะ เป้าหมายจุดเน้น เป้าหมายจุดเน้นกรอบหลักสูตรระดับท้องถิ่นนะคะ เนื่องจากหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐานพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด ซึ่งเป็นหลักสูตรระดับนานาชาติยังไม่สามารถตอบสนองความต้องการของท้องถิ่นได้อย่างแท้จริง อันเนื่องมาจากความต้องการของแต่ละท้องถิ่นซึ่งมีความแตกต่างกัน จึงต้องมีการนำหลักสูตรระดับนานาชาติมาปรับให้เหมาะสมกับแต่ระดับท้องถิ่นค่ะ ท้องถิ่นน่ะจึงต้องมีส่วนร่วมในการพัฒนาหลักสูตรของตนเองให้สอดคล้องกับหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐานพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด กระทรวงศึกษาธิการได้กำหนดบทบาทสำคัญ ให้สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามีหน้าที่ขับเคลื่อนหลักสูตรระดับท้องถิ่น โดยการทำกรอบหลักสูตรระดับท้องถิ่น ซึ่งมีภารกิจ สี่ ภารกิจคือ หนึ่ง กำหนดเป้าหมาย สอง การพัฒนาสาระการเรียนรู้ระดับท้องถิ่น สาม การพัฒนาคุณภาพผู้เรียนระดับท้องถิ่น สี่ เพิ่มพูนประสิทธิภาพการใช้หลักสูตรด้วยการวิจัยและพัฒนา วิสัยทัศน์นะคะก็คือหลักกรอบหลักสูตรระดับท้องถิ่นเป็นเครื่องมือสำคัญในการพัฒนาผู้เรียนในสถานศึกษาให้มีคุณลักษณะที่พึงประสงค์ตามหลักสูตรโดยไม่แบ่งแยกการศึกษาออกจากท้องถิ่น มุ่งสนองต่อปัญหาความต้องการผู้เรียนและท้องถิ่นโดยตรง หลักการนะคะก็จะมี หนึ่ง เป็นหลักสูตรประกอบการจัดทำหลักสูตรการศึกษาของสถานศึกษาในสังกัด สอง เป็นหลักสูตรที่สนองต่อปัญหาความต้องการของท้องถิ่น สาม เป็นการจัดการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับวิถีชุมชน สี่ เป็นหลักสูตรที่สนองต่อความต้องการของผู้เรียนอย่างหลากหลาย ห้า เป็นหลักสูตรที่เน้นการมีส่วนร่วมอย่างแท้จริงระหว่างชุมชนกับโรงเรียนค่ะ เป้าหมายจุดเน้น หลักสูตรระดับท้องถิ่นก็คือ หนึ่ง จัดทำหลักสูตรให้ตรงกับความต้องการของชุมชน สอง ส่งเสริมอนุรักษ์ภูมิปัญญาไทย สาม ปลูกฝังจิตสำนึกให้เยาวชนมีความภูมิใจในถิ่นของตนเอง สี่ ส่งเสริมพัฒนาผู้เรียนสูงสุดตามมาตรฐานการศึกษาระดับชาติ ห้า สนองความพึงพอใจของนักเรียนและชุมชนต่อการจัดกิจกรรมหลักสูตรท้องถิ่น เป้าหมายในการพัฒนาผู้เรียนระดับท้องถิ่นนะคะ นักเรียนเป็นคนดีมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ รักและภูมิใจในท้องถิ่นของตน มีความรู้ความเข้าใจประวัติศาสตร์ของท้องถิ่น สภาพแวดล้อม สภาพแวดล้อม ภูมิศาสตร์เศรษฐกิจชุมชน ทรัพยากรธรรมชาติ การประกอบอาชีพ ศิลปวัฒนธรรมท้องถิ่น กีฬานันทนาการท้องถิ่น แหล่งท่องเที่ยว แหล่งการเรียนรู้ สถานที่สำคัญในประวัติศาสตร์ แหล่งโบราณคดี อนุรักษ์สิ่งแวดล้อม สถานที่สำคัญโบราณสถานโบราณวัตถุ การมีส่วนร่วมท้องถิ่น บุคคลสำคัญในท้องถิ่น และสภาพปัญหาในชุมชนค่ะ จุดเน้นในการพัฒนาท้องถิ่นนะคะ ก็จะมี หนึ่ง มีความรู้เกี่ยวกับประวัติศาสตร์เรื่องราวของชุมชนในท้องถิ่น สอง รู้เรื่องราวสภาพสังคมสภาพแวดล้อมของชุมชนในท้องถิ่น สาม เกิดความรักความผูกพันกับชุมชนท้องถิ่น สี่ ภูมิใจในบ้านเกิดเมืองนอน ห้า สามารถแก้ปัญหาพัฒนาตนเองได้ หก สามารถพัฒนาอาชีพครอบครัวและสังคมของตนเองได้ค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นนิยามและความหมายนะคะ ก็จะมีคำว่าท้องถิ่น สาระการเรียนรู้ท้องถิ่น สถานศึกษา หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ข้อมูลสารสนเทศของท้องถิ่น สภาพภูมิประเทศ ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ประวัติความเป็นมา สภาพเศรษฐกิจค่ะ มีการประกอบอาชีพ ศาสนสถานสำคัญ สถานที่สำคัญ บุคคลสำคัญ เหตุการณ์สำคัญ การคมนาคมขนส่งที่สำคัญ และคำขวัญค่ะ ส่วนที่สาม กรอบสาระการเรียนรู้ท้องถิ่น สัญลักษณ์ของจังหวัดจันทบุรีก็เป็นรูปนี้นะคะ ตราประจำจังหวัดเนี่ย รูปพระจันทร์เต็มดวง เปล่งประกายแสงเป็นรัศมีอยู่โดยรอบ ตรงกลางเป็นดวง ตรงกลางดวงเป็นรูปกระต่ายนั่งหันข้างไปทางด้านซ้าย แสงจันทร์หมายถึงความสวยงามเยือกเย็นละมุนละไม เปรียบเสมือนความสงบรื่นรมย์และร่มเย็นเป็นสุขของภูมิภาคนี้ค่ะ รูปกระต่ายเป็นสัญลักษณ์ส่วนหนึ่งของดวงจันทร์ ซึ่งชาวไทยเชื่อว่า เชื่อว่ามีอยู่นั้นมาแต่ดึกดำบรรพ์ เช่นเดียวกับที่จันทบุรีเมืองโบราณที่มีชื่อปรากฏอยู่ในพงศาวดารมาตั้งแต่แรกกรุงศรีอยุธยา ธงประจำจังหวัดก็จะเป็น ตราประจำธงประจำจังหวัดก็คือตราประจำจังหวัดอยู่ในผืนธงสีแดง ดอกประจำจังหวัดก็คือดอกกล้วยไม้ชื่อเหลืองจันทบูร ต้นไม้ประจำจังหวัดก็คือต้นจันแล้วก็ตัวย่อคือจบค่ะ ต่อมานะคะ กรอบสาระการเรียนรู้ท้องถิ่นสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาการประถมศึกษาจันทบุรีเขตหนึ่ง อันนี้ขอยกตัวอย่างเป็นวิทยาศาสตร์นะคะ สิ่งมีชีวิต พืช สัตว์ในท้องถิ่น ลักษณะทางพันธุกรรมในท้องถิ่น ทรัพยากรธรรมชาติ ลักษณะของทรัพยากรธรรมชาตินะคะ ก็เช่นดิน น้ำ อากาศ ระบบนิเวศในท้องถิ่น การอนุรักษ์พลังงาน ผลกระทบพลังงานและสิ่งแวดล้อม แนวทางการแก้ไขปัญหาการอนุรักษ์ค่ะ ต่อมานะคะ ภูมิอากาศเนี่ย ทางจันทบุรีเนี่ยตั้งอยู่ในเขตอากาศร้อนชื้น ได้รับอิทธิพลจากลมมรสุมตะวันออกเฉียงใต้ ลมมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือ และพายุดีเปรสชันจากทะเลจีนใต้ การปกครองจะแบ่งเป็น สิบ อำเภอได้แก่ อำเภอเมืองจันทบุรี อำเภอท่าใหม่ อำเภอขลุง อำเภอมะขาม อำเภอแหลมสิงห์ อำเภอโป่งน้ำร้อน อำเภอสอยดาว อำเภอแก่งหางแมว อำเภอนายายอาม อำเภอเขาคิชฌกูฏค่ะ ต่อมานะคะ สินค้า ตำบลสินค้าโอท็อปก็จะเช่น ถ้าเป็นประเภทอาหารก็จะได้เช่นได้แก่ผลไม้แปรรูป หมูชะ หมูชะมวง บรรจุกระป๋อง ก๋วยเตี๋ยวเส้นจันทร์ค่ะ ประเภทเครื่องดื่มก็จะมีไวน์มังคุด และน้ำสำรองค่ะ ประเภทผ้าก็จะเป็นสร้อยคอแหวนสร้อยข้อมือนะคะ ประเภทของใช้กระเป๋าสือ เสื้อจันทบูร ประเภทสมุนไพรก็จะครีมอาบน้ำ น้ำมันเหลือง ลูกประคบสมุนไพรค่ะ ส่วนอาชีพนะคะ ถ้าเป็นพื้นบ้านเนี่ยก็จะเป็นการทอเสื่อค่ะ เกษตรกรรม ก็จะมีผลไม้คือเงาะ ทุเรียน มังคุด แก้วมังกร มะพร้าวค่ะ การทำประมงน้ำเค็มก็เป็นปลาเก๋า ปลากระพง เลี้ยงปูทะเล เลี้ยงปูกระดองปูนิ่ม เลี้ยงกุ้งกุลาดำ เลี้ยงกุ้งขาววานาไม อาหารแปรรูปก็จะเป็นผลไม้สมุนไพรค่ะ อัญมณีมีขุดพลอย ขายพลอย การเจียระไนพลอย และการทำเครื่องประดับอัญมณีค่ะ ต่อมานะคะ สมรรถนะสำคัญของผู้เรียนมี ห้า ประการ หนึ่ง ความสามารถในการสื่อสาร สอง ความสามารถในการคิด สาม ความสามารถในการแก้ปัญหา สี่ ความสามารถในการใช้ทักษะชีวิต ห้า ความสามารถในการใช้เทคโนโลยี หก คุณลักษณะอันพึงประสงค์ก็คือ หนึ่ง รักชาติศาสน์กษัตริย์ สอง ซื่อสัตย์สุจริต สาม มีวินัย สี่ ใฝ่เรียนรู้ ห้า อยู่อย่างพอเพียง หก มุ่งมั่นในการทำงาน เจ็ด รัก รักความเป็นไทย แปด มีจิตสาธารณะค่ะ ต่อมานะคะ แนวทางการวัดและประเมินผล หนึ่ง การวัดและประเมินผลก่อนเรียนเป็นหน้าที่ของครูผู้สอนในแต่ละวิชากลุ่มสาระที่ต้องประเมินโดยมีจุดมุ่งหมาย เพื่อตรวจสอบสารสนเทศของผู้เรียนในเบื้องต้นสำหรับการนำไปใช้ในกระบวนการจัดการเรียนรู้ สอง การประเมินระหว่างเรียนเป็นการประเมินเพื่อมุ่งตรวจสอบพัฒนาผู้เรียนว่าบรรลุตามวัตถุประสงค์การเรียนรู้ ที่กำหนดไว้ในการสอนตามแผนที่ครูวางไว้หรือไม่ ซึ่งได้แก่การประเมินด้วยการสื่อสารส่วนบุคคล และการประเมินจากการปฏิบัติ ซึ่งการประเมินจากการปฏิบัติมี สอง ประการคือภาระหรือกิจกรรม หรือเกณฑ์การให้คะแนนค่ะ ส่วนที่สี่นะคะ การประเมินคุณภาพผู้เรียนระดับท้องถิ่นค่ะ การประเมินคุณภาพผู้เรียนระดับท้องถิ่นนับเป็นภาระสำคัญในการวัดประเมินให้สอดคล้องกับครอบคลุมกับมาตรฐานการเรียนรู้ตัวชี้วัด ผลการเรียนรู้ด้านความรู้ทักษะและคุณลักษณะและและธรรมชาติของเนื้อหาสาระ เพื่อให้ให้ผลการประเมินให้ชัดเจน มีความเป็นไปได้เหมาะสม และศักยภาพผู้เรียนโดยเฉพาะการวัดประเมินควบคู่ไปกับการจัดการเรียนรู้ตามสภาพ ให้ทุกฝ่ายมีส่วนร่วมและนำประและนำประเมินมาวิเคราะห์ และนำประเมินนำวิเคราะห์ ซ่อมเสริมพัฒนาหลักสูตรผู้เรียนโดยมีหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด เป็นแนวทางกำหนดกรอบการประเมินคุณภาพค่ะ หลักการซึ่งมีหลักการสำคัญดังนี้ หนึ่ง เป็นหลักสูตรการศึกษาเพื่อความเอกภาพของชาติ มีจุดมุ่งหมายในการพัฒนาการเรียนรู้ เป้าหมายสำหรับการพัฒนาเด็กและเยาวชนให้มีความรู้ ทักษะเจตนคติและคุณธรรมบนพื้นฐานของความเป็นไทย ควบคู่กับสากล สอง มีความเป็นสู่การศึกษาปวงชน สาม เป็นการ สาม เป็นหลักสูตรการศึกษาที่สนองการกระจายอำนาจให้สังคมมีส่วนร่วมในการจัดการศึกษาให้สอดคล้องกับสภาพและความต้องการของท้องถิ่น สี่ เป็นหลักสูตรการศึกษาที่มีโครงสร้างยืดหยุ่นทั้งด้านการเรียนรู้ และการจัดการเรียนรู้ ห้า เป็นหลักสูตรศึกษาที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ หก เป็นหลักสูตรการศึกษาสำหรับการศึกษาในระบบนอกระบบและตามอัธยาศัยครอบคลุมทุกกลุ่มเป้าหมายและสามารถที่โอนผลการเรียนรู้และประสบการณ์ จุดหมายนะคะ คือ หนึ่ง มีคุณธรรมจริยธรรมและค่านิยมที่เหมาะสม เห็นคุณค่าของตนเองมีวินัยในการปฏิบัติตามหลักของพุทธศาสนา สอง มีความรู้ความสามารถในการสื่อสาร การคิด การแก้ปัญหา การใช้เทคโนโลยีและมีทักษะชีวิต สาม มีคุณภาพกายมีคุณภาพกายและสุขภาพจิตที่ดี มีสุขนิสัย และรักการออกกำลังกายค่ะ ต่อมานะคะ แนวทางในการวัดและประเมิน ในการวัดและประเมินคุณภาพผู้เรียนตามกรอบหลักสูตรระดับท้องถิ่น หนึ่ง เป้าหมายนะคะ ก็คือมีความรู้เกี่ยวกับประวัติและเรื่องราวของชุมชนท้องถิ่น ซึ่งเป็นสภาพแวดล้อมในชีวิตจริงของตนเอง โดยในการประเมินผลก็จะมีแบบทดสอบ ชนิดสี่ตัวเลือก หรือเติมคำหรืออัตนัยเขียนค่ะ สอง เรียนรู้สภาพสังคม และสิ่งแวดล้อมของชุมชนท้องถิ่น ก็คือมีปริมาณมีปรนัยสี่ตัวเลือกแล้วก็อัตนัยเรียงความค่ะ สาม เกิดความรักและความผูกพันกับชุมชน แบบสอบถามแบบสังเกต แบบรายงานการร่วมกิจกรรม สอบถามการเข้าร่วมกิจกรรมสังเกต การมีส่วนร่วมในการทำกิจกรรมค่ะ สี่ ภูมิใจในบ้านเกิดเมืองนอน ก็คือแบบทดสอบเรียงความค่ะ ห้า สามารถแก้ปัญหาพัฒนาตนเองได้ก็คือแบบทดสอบเรียงความ และ หก พัฒนาอาชีพครอบคลุมสังคมของตนเองก็คือแบบทดสอบการเขียนนะคะ ในส่วนที่ห้า การนำกรอบหลักสูตรพัฒนาท้องถิ่น หลักสูตรระดับท้องถิ่นไปใช้ การบริหารจัดการหลักสูตรระดับท้องถิ่น สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาเป็นหน่วยงานที่มีบทบาทสำคัญในการเชื่อมโยงหลักสูตรแกนกลาง การศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด และความต้องการของท้องถิ่นสู่การพัฒนาหลักสูตรการศึกษา และเป็นการจัดการเรียนการสอนในชั้นเรียน อีกทั้งเป็นหน่วยงานที่มีภารกิจหลักในการขับเคลื่อนการจัดการศึกษาของโรงเรียนภายในการดูแลรับผิดชอบในเขตพื้นที่ ให้จัดการศึกษาได้อย่างมีคุณภาพและและประสิทธิภาพเพื่อพัฒนาผู้เรียนไปสู่ มาตรฐานการเรียนรู้ซึ่งเป็นเป้าหมายที่สำที่กำหนดไว้ร่วมกับร่วมกันในระดับชาติตามแกนกลางในการศึกษาขั้นพื้นฐานค่ะ การจัดหลักสูตรโดยเฉพาะในส่วนที่เกี่ยวกับ ท้องถิ่นนั้น สิ่งที่ควรทำตรงเข้าใจตรงกันก็คือ หนึ่ง หลักสูตรที่ใช้ในการจัดการเรียนการสอนในระดับสถานศึกษาคือหลักสูตรสถานศึกษา สอง สิ่งที่ผู้เรียนต้องเรียนรู้เกี่ยวกับท้องถิ่นสามารถสอดแทรกเข้าไปในรายวิชามีแปดกลุ่มสาระ สาม กรอบสาระการเรียนรู้ท้องถิ่น เขตพื้นที่การศึกษาที่รับผิดชอบในระดับท้องถิ่น จัดทำนั้นเป็นกรอบแนวกว้างๆที่ระบุเป้าหมายจุดเน้นของท้องถิ่นและสาระการเรียนรู้หรือเรื่องราวต่างๆ เกี่ยวกับท้องถิ่นและแนวการประเมินคุณภาพผู้เรียน ค่ะ ต่อมานะคะ แนวทางการทำกรอบหลักสูตรระดับท้องถิ่นไปใช้นะคะ หนึ่ง กำหนดเป้าหมายจุดเน้นไปใช้ของสถานที่ควรศึกษา สอง สาระการเรียนรู้ท้องถิ่น ซึ่งเป็นกรอบสาระที่เกี่ยวข้องกับการเรียนรู้ในชุมชนท้องถิ่นในจังหวัดจันทบุรีค่ะ ซึ่งเป็นออกเป็นสองลักษณะก็คือการสอดแทรกเข้าไปในรายวิชาและไปกลุ่มสาระการเรียนรู้ สอง นะคะ การกำหนดรายวิชาเพิ่มเติมค่ะ สาม การจัดการเรียนการการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับระดับท้องถิ่นนี้ครูผู้สอนควรมีมาตรฐานการเรียนรู้ค่ะ และ สี่ การนำเสนอการวิเคราะห์มาตรฐานการเรียนรู้ค่ะ ก็สิ่งต่อมานะคะคือ สิ่งที่ได้จากการเรียนรู้นะคะ ก็คือ หนึ่ง ได้รู้ความหมายของหลักสูตรท้องถิ่นค่ะ สอง ได้รู้ถึงขั้นตอนในส่วนต่างๆของหลักสูตรท้องถิ่นค่ะ สาม ได้ช่วยการส่งเสริมความเป็นไทยและ ได้ส่งเสริมความเป็นไทยและในท้องถิ่นให้คงอยู่ต่อไปค่ะ สี่ ได้รู้เกี่ยวกับการวัดและประเมินผลของหลักสูตรเพื่อนำไปใช้ในสถานศึกษาค่ะ ห้า ได้รู้ถึงสิ่งสำคัญต่างๆในจังหวัดและท้องถิ่นค่ะ ข้อที่ควรพัฒนาค่ะก็คือ หนึ่ง ควรมีรูปภาพประกอบเนื้อหาเพื่อให้เข้าใจและชัดเจนมากขึ้นค่ะ สอง ควรมีการไฮไลท์เน้นคำ เน้นสีเน้นคำให้มองง่ายมากขึ้นค่ะ สาม ควรจัดเนื้อหาให้กระชับอ่านง่ายมากขึ้นค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะ สำหรับหลักสูตรท้องถิ่น พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ฉบับปรับปรุง พศ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ ขอสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาจันทบุรีเขตหนึ่งค่ะ ก็ขอขอบคุณอาจารย์ที่รับชมรับฟังนะคะ ขอบคุณค่ะ